อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะถิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทา สังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเวเทโวสุโปเสถีกินจิ เทโวเย เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธตพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลัง ปาริลาหูปัสสมานังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสัตตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังปาลีลาหูปัสสมานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชานาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปาลีลาหูปสามานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต